สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เสนอข่าว เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีสราวุธ จันทร์พุ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า ได้รับมอบหมายจากพลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้แทนเดินทางมอบเงินช่วยเหลือเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ และญาติผู้เสียชีวิต จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านเงาะกาโป ตำบลบานังสตา อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลา เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ชุดร้อยทหารพราน 3006 เสียชีวิต 1 นาย และบาดเจ็บ 3 นาย ดังนี้ 1 สิบเอกสมหมาย นาคสืบวงศ์ เสียชีวิต ตั้งศพ ณ วัดสุวรรณากร วัดบ่อทอง ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี 2 อาสาสมัครทหารพรานณัฐพล อุปาทา บาดเจ็บสาหัส อยู่โรงพยาบาล มอ. หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 3 อาสาสมัครทหารพรานโกมิน สารพี บาดเจ็บสาหัสที่คางซ้ายและบริเวณใบหน้า อยู่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา และ 4 อาสาสมัครทหารพรานพรเจริญ หยกพูนผลดี บาดเจ็บศีรษะแตก อยู่ที่โรงพยาบาลยะหา ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้กล่าวแสดงความรู้สึก และมอบความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละของกำลังพลที่อุทิศตนเพื่อบ้านเมือง และความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน